เบิ้ลถามถึงโปรเจกต์ที่มีความตั้งใจอยากจะทำมานานแล้วมหาอำนาจเฟสติวัล
อ๋อมหาอำนาจ festival นะครับ จริงๆต้องต้องต้องยอมรับอย่างนี้ครับว่าแบบที่บ้านเกิดผมไม่ไม่มีงาน festival เลย
อืมอืม
นะครับเราก็อยู่กับอย่างคุณก้องห้วยไร่เพื่อนรักอย่างเงี้ยครับก็เขาจัดห้วยไร่อีรีน่ามาสามปี
อืม
แล้วเราก็ได้มีส่วนร่วมนะครับ ทั้งไปอยู่ไปเห็น แล้วไปดูพี่น้องที่เขาแบบได้มารับกลิ่นอายของบรรยากาศคอนเสิร์ต festival เรารู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลาสักครั้งหนึ่งที่อยากจะจัดให้อำนาจเจริญ ให้เขาได้เห็นว่าเออนี่คือบ้านเกิดของเรานะ มันก็สามารถจัดขึ้นได้ เพราะว่าเราก็มีโอกาสได้รู้จักพรรคพวก connection เวทีแสงสีเสียง แล้วก็พี่ๆศิลปินพอสมควร ผมก็คิดว่ามันน่าจะถึงเวลาก็เลยอยากจัดได้แล้วก็เป็นการสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอปทุมราชวงศาแล้วก็อำนาจเจริญรวมถึงสินค้าโอท็อปในแต่ละจังหวัดในแต่ละอำเภอตำบลอะไรแบบนี้
ปีนี้เลยไหมคะหรือว่ายังไง
อ่าน่าจะเป็นต้นปีหกเก้าครับ
อ๋อต้นปีหกเก้า
ครับปีนี้ยังยังยังไม่มีตังค์ครับ
ก็คือยังหาผู้
แต่
หาเงินอยู่ครับ
สนับสนุนอยู่ใช่ไหม
ครับผมแต่ต้องมีสปอนเซอร์ครับกำลังหาสปอนเซอร์เนี่ยครับฟันโอทิลี่นี่นะครับ
ก็คือทุ่มงบจัดเต็มเลย
จัดเต็มครับก็เวทีแสงสีเสียงทุกอย่างก็วางแผนไว้แล้วว่าต้องทำใหญ่กว่าก้องห้วยไร่ครับ
โอ้ <laughs> ใหญ่กว่าห้วยไร่หลีน่าแน่นอน
ผมไม่ เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าผมผมไม่ชอบ
เออ
ผมไม่อยากแพ้พี่ก้อง
จากที่ประสบการณ์ได้ไปร่วมงานกับพี่ก้องเราจะนำประสบการณ์ตรงนั้นมาทำของเรายังไง
เอ่อต้องยอมรับว่างาน festival มันไม่มีความง่ายนะครับอันนี้อาจจะเราอาจจะดูพูดตลกพูดเหมือนจะทำได้ง่ายแต่มันไม่ง่ายเลยทั้งเรื่องของเอ่อการรวมทีมงานใช่ไหมครับการปรับสถานที่ขายบัตรออนไลน์การเลือกศิลปินรายละเอียดต่างๆมันเยอะมากๆแต่ว่าก็ทุ่มครับทุ่มเต็มที่ครับเพราะว่าด้วยด้วยความที่มันเองเป็นคนที่ถ้าตั้งใจและอยากทำอะไรแล้วอะอยากทำให้มันออกมาดีก่อนนะถ้าผมไม่เริ่มทำปีแรกมันก็จะไม่มีปีที่สอง
อืม
ก็เลยคิดว่าปีแรกทำเต็มที่ถ้ามันมีอะไรที่ต้องปรับหรือว่าต้องเปลี่ยนอ่าก็เอาไปแก้ในปีต่อไปเพราะว่าตั้งใจว่าจะจัดทุกปีอะไรเงี้ย
วางแผนไปถึงไหนนะคะตอนนี้
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับปรับที่แล้วก็เลือกศิลปินแล้วก็ทีม art ในการออกแบบดีไซน์อ่าสถานที่หรือว่าให้เขาไปเที่ยวคอนเสิร์ตโดยที่แบบไม่ได้ไปรอแค่ฟังเพลงอยากให้เขาไปมีสถานที่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็อยากทำดีๆ
อย่างเราอยากได้ศิลปินใครเป็นพิเศษนะคะที่มาร่วม
สำหรับผมครับอยากได้ก้องห้วยไร่ครับ
เอออันนี้อันนี้คือเบอร์
อ๋อ
ขาด
หนึ่ง
อันนี้คือ
ขาดขาดไม่ได้
เลยเหรอ
ดิวแล้วใช่ไหมคะ
ขาดไม่ได้เลยว่าถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีคนระบายอะไรเงี้ยรองรับอารมณ์เราเราอยากได้เขาไปอยู่
แต่เขาก็ตกลง confirm แล้วใช่ไหมคะ
ทั้งร้องเพลง confirm เลยครับเขาไม่เอาค่าตัวด้วยอันนี้ฝากฝาก
อ๋อ
ลงเลยว่าก้องห้วยไร่ไม่เอาค่าตัวเบิ้ลขอแค่ได้ไปงานมหาอำนาจ festival
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือดีลแล้ว
ดีลแล้วครับผมดีลที่ Workpoint ไปเจอ Workpoint มา
อย่างมาตรการต่างๆยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนของพี่ก้องไหมคะ
คอนเซ็ปต์พี่ก้องผมก็ลอกมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับต้องรักษามาตรฐานมาอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าไม่ลอกผมก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ผมเหนื่อย
ก็คือปรึกษาเขาใช่ไหมคะ
ก็ลอกไม่ได้ปรึกษาเลยครับเอาก็คือดึงทีมงานดึงทีมไฟทีมอะไรมาหมด
อ๋อ
ดึงทีมเวทีก็แค่เปลี่ยนชื่อครับเปลี่ยนชื่อจากอีลีน่ามาเป็น
ก็คือทีมงานของก้องห้วยไร่
แค่เปลี่ยนสถานที่ใช่ไหม
อันนี้เหมือนขโมย
เปลี่ยนสถานที่
พูดเล่นนะ
ไม่เหมือนเลยครับไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนมีความแตกต่าง
เออไม่เหมือนอ่ะมันจะมันจะมีความแตกต่างพิเศษกว่าห้วยไร่อีลีน่ายังไง
เขาชื่อห้วยไร่อีลีน่าคือมันมันเริ่มต้นจาก สนามฟุตบอลเท้าเปล่าใช่ไหมครับเป็นเท้าเปล่าเป็นแบบตีนเปิมมาเนาะอีสานเออมาตีนเปิมแล้วก็จะมีกิจกรรมตอนนั้นก็จะมีแบบหมอลำอะไรเงี้ยไปลง
อ่า อ่า อ่า
แล้วคราวนี้ก้องมันเป็นคนฟุ้งอ่ะตอนนั้นนะครับแบบอยากให้สถานที่แห่งนี้มันมีคอนเสิร์ต มันก็เลยเกิดเป็นห้วยไร่อีลีน่า festival อะไรอย่างเงี้ยแต่ของเบิ้ลเนี่ยยอมรับว่าเราไม่ได้มีที่มาที่มาของเราคือการที่เราได้ไปเที่ยวงานพี่ก้องเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าไม่ลอกพี่ก้องเลยก็ไม่ได้ เราก็ได้กระแสได้การยอมรับอย่างกลุ่ม เอฟ ซี ที่เราไปเที่ยวที่นู่นพอสมควร อย่างมหาอำนาจคือชื่อมันสวยครับมหาคือคือมหา การแบบทรงพลังมีอำนาจกับมหาอำนาจเจริญอะไรอย่างเงี้ย
อืมตรงกับ
มันได้สองชื่อก็เลยใช่ก็เลยอยากได้ชื่อนี้
แค่ชื่อก็กินขาดแล้ว
ใช่ใช่แตกต่าง
อันนี้ได้ขอทางภาครัฐของ
ขอตังภาครัฐของอำนาจไหม
หมายถึงว่าความร่วมมือ
ไม่
ขอความ
กับ
อ๋อความ
ร่วมมือ
จังหวัด
ร่วมมือครับที่จริงคุยแค่เรื่องของการเสียจริงๆไม่ได้ไม่ได้ขอครับเพราะว่าจัดในบ้านเกิดแต่แต่ว่าก็คุยกับทุกนายอำเภอท่านนายกอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าผู้ว่าต่างๆแล้วก็เป็นพรรคพวกกันอยู่แล้วครับแต่ว่าให้ไปขอตังค์ไม่ไม่ได้ขอครับเพราะว่าไม่ได้อิงการเมืองครับ
คิดว่าจะรองรับจำนวนคนที่มาได้มากแค่ไหนคะ
สนับสนุน เอาสักห้าร้อยพอครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยนี่คือไม่พอขายบัตรหมดก็พอ
จริงๆไม่ไม่กล้าคิดไกลก็เอาเริ่มต้นที่ห้าร้อยก่อน
อ๋อ
เหมือนประมูลนะครับเหมือนประมูลงานตัวเอง
ถ้ามันหมดภายในหนึ่งนาทีจะเปิดเพิ่มไหมคะ
โอ้จริงๆก็ ผมว่าผมก็ ทำดีนะแต่แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นครั้งแรกครับพี่แล้วเรารู้สึกว่า อะไรที่เป็นครั้งแรกมันจะเจ็บเสมอใช่ไหมล่ะ เราก็เราก็ต้องเผื่อใจไปด้วย
อ๋อก็คือเตรียมตั้งรับกับสิ่งที่อาจจะ
สิ่งที่เกิดขึ้นครับแต่ว่าเราจะขายสปอนเซอร์สักสมมติว่าขายได้สักสิบกว่าอาจจะจัดงานสักสามอย่างเงี้ยแล้วเก็บไว้ให้ใช้
อย่างคุณก้องเขาก็เจ็บเหมือนกันนะกับการลงทุนบางเรื่องอะไรเงี้ย
เขาไม่กล้าเขาไม่ได้เจ็บหรอกครับเขาได้เยอะแต่เขากลัวภาษีสรรพากรตามเขาก็เลยไม่กล้าพูดความจริง
เขาก็เลยพูดว่าเขาขาดทุน
ใช่เขาเลยพูดว่าขาดทุน
แล้วอย่างจริงๆพื้นที่อะค่ะจุคนได้เยอะไหมคะ
ผมร้อยสามสิบไร่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าจัดจัดสามสิบไร่ร้อยไร่เอาไว้เลี้ยงวัว
ก็สบายมากเรื่องลานจอดรถ
แต่แต่อ๋อแต่คนยืนได้ห้าร้อย
ใช่
อ๋อ
ก็เลยเอาห้าร้อยคน
ก็เลยเอาเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
วัว
ก็เรียกภูมิใจแค่ไหนกับในฐานะคนอำนาจเจริญที่วันนี้เราจะทำเพื่อจังหวัดของตัวเอง
ภูมิใจแค่ไหนกับคนอำนาจที่จัดเพื่อจังหวัดที่จริงผมไม่ได้จัดเพื่อจังหวัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมจัดเพื่องบประมาณแล้วผมก็ต้องการเงิน
อืม
ถ้าคนซื้อบัตรเยอะ ผมก็ต้องได้เงินเยอะใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
ถ้าถ้าผมจัดเพื่อจังหวัดอำนาจอาจจะอาจไม่ใช่มหาอำนาจชื่อเสียงแต่ผมเชื่อว่า festival เนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ไปเที่ยวจะเป็นขาจร
อืม
ต่างจากพื้นที่แต่สิ่งที่ได้คือถามว่าเราเราเราไม่เคลมเลยว่าเราเป็นคนสร้างชื่อให้อำนาจ
อืม
ว่าแต่แต่แต่ถ้าเป็นเบิ้ลปทุมราชทำเพลงอย่างเงี้ยอันนี้เคลมแต่ถ้าเป็นงาน festival อ่ะมันมันคืองานเพื่อทุกคน แต่มันดีตรงที่ว่าเราจัดในอำนาจเฉยๆเพราะฉะนั้นก็บอกภาครัฐว่าจริงๆไม่ได้ทำเพื่อจังหวัด ทำเพื่อตัวเองล้วนๆอยากได้ตังค์แต่ก็หวังว่าคงจะมีบางอย่างที่สนับสนุนเศรษฐกิจของจังหวัดให้ดีขึ้น
แต่ก็ได้ส่งเสริมอาชีพคนในจังหวัดถูกไหมฮะ
ใช่ครับโอท็อปนี่พี่พูดดีเลยนะผมเกือบหลงทางไปแล้ว
ก็คือให้คนในพื้นที่มาขายของ
ใช่ครับจริงๆอ่ะล็อกแม่ค้าส่วนแม่ค้างานโอท็อปงานสินค้าของจังหวัดเนี่ยผมให้ไปขายฟรีเลย
อ๋อ
ทุกอำเภอทุกภาครัฐใช่ครับ
ค่ะ
อ่ะฝากย้ำอีกทีค่ะว่าแฟนๆรอติดตาม
แล้วได้
มหาอำนาจ Festival ครับจัดแน่นอนครับเร็วๆนี้ครับต้นปีหกเก้าครับของก้องห้วยไร่ก็จัดเหมือนกันแต่จัดคนละเดือนแต่ยังไม่บอกว่าเป็นเดือนไหนนะครับ
เลย
จริงๆคนจะไปงานก้องเพราะงานก้องเคยจัดมาแล้วแต่ลองมาเปิดใจครับถ้าผมเป็นการผมลงเลือกตั้งอะผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆครับผม
อันนี้ได้วันแล้วยังคะได้เดือนแล้วได้วันแล้วยัง
ได้แล้วครับคิดว่าน่าจะมกราครับ
อ๋อ
จริงจะกินไปคิวเดิมของก้องห้วยไร่
เออมกรามกราช่วงปีใหม่
ขายบัตรขายบัตรเดือนไหนคะ
บัตรน่าจะขายมิถุนาครับ
อ่า
ปีนี้
เพราะกลัวมันไม่หมดก็เลยต้องขายเรื่อยๆ
หลายๆเดือนหน่อย
เพื่อจะได้แบบถ่ายอะไรไว้
อ๋อนี่ให้เวลาเยอะอยู่นะ
ให้เวลาเยอะครับแค่เวลาเก็บตังค์ด้วยครับ ศิลปินก็จะมีโจอี้ภูกระดึง
ไม่ใช่ภูประสิทธิ์
แล้วก็ไม่ใช่ภูสิทธิ์เป็นก๊อปปี้โชว์เพราะว่างบเราไม่ถึงโจอี้เขาแบบ
อ่า
มีสามคนใช่ไหมทั้งหมด
ค่าตัวสูง
ก้องห้วยไร่คนที่หนึ่ง
ก้องห้วยขวางครับเป็นเป็นก๊อปปี้โชว์
โอเค
อะไร
โอเคค่ะ
สนุกแน่สนุกแน่เออ
สนุกแน่นอนครับ
สนุกแน่นอน
โอเคขอบคุณค่ะเบิ้ล
ค่ะ